เอาละครับกราบสวัสดีครับผมมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับนิยายบทครอบพรสวรรค์นะครับวันนี้จะเป็นตอนที่ 278 ถึง 180 นะครับผมความเดิมตอนที่แล้วนะครับพอมังกรได้รู้ความจริงว่าโลกใบนี้ถูกควบคุมโดยกองกำลังภายนอกและโลกใบนี้มีความลับอะไรบางอย่างอยู่กองกำลังภายนอกก็ได้รู้ความจริงว่าเผ่ามังกรกำลังจับจ้องโลกใบนี้อยู่และเย่เทียนก็กำลังกวนน้ำให้ขุ่นเพื่อที่เขาจะรับผลประโยชน์ด้วยเช่นกันเอาละครับมาดูกันต่อดีกว่าครับว่าเย่เทียนจะเจออะไรกันบ้างนะครับผมและความลับที่ว่านั้นจะคืออะไรนะครับไปรับชมรับฟังกันเลยดีกว่าครับเย่เอ๋อพลังแท้จริงคือสิ่งที่สำคัญที่สุดแม้ว่าคุณทำลายขีดจำกัดร่างกาย7ครั้งแล้วแต่ก็ต้องทุ่มพยายามต่อไปท่านพี่ฉันจะพยายามฝึกฝนให้มากยิ่งขึ้นในวันถัดมาเย่เทียนและพัชจันทราได้ร่วมฝึกฝนด้วยกันหลังจากทำลายขีดจำกัดร่างกายให้10แล้วเย่เทียนต้องการทำลายขีดจำกัดร่างกายให้11นอกจากนี้เต่าแห่งกรงเล็บและเต่าแห่งดาบของเขาก็ยังหยุดอยู่ที่ 30% เท่านั้นวันแล้ววันเล่าค่อยๆผ่านไปเย่เทียนคงทุ่มเทกับการฝึกฝนแต่กองกำลังภายนอกในโลก CMP ได้เปิดการประชุมครั้งแล้วครั้งเล่าพวกเขาไม่รู้ว่าเผ่ามังกรจะเคลื่อนไหวอย่างไรจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ทุกคนรู้ดีว่าเผ่ามังกรไม่มีทางจากไปง่ายอย่างแน่นอนพริบตาเดียวครึ่งเดือนก็ผ่านไปและในวันนี้ในโลกศาสตร์ศูนย์ภายในประตูเคลื่อนย้ายของตำหนักมังกรมีศาสตร์ศูนย์และยอดฝีมือของเผ่ามังกรปรากฏขึ้นกองทัพพวกเรามาถึงแล้วหลงอ้าวสัมผัสได้กลิ่นอายของคนในเผ่ามังกรมากมายในใจรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งเผ่ามังกรดาบพระเจ้าทั้งสามบินมาถึงตำหนักมังกรอย่างรวดเร็วไม่นานพวกเขาก็พบศาสตร์ศูนย์จักรพรรดิและเผ่ามังกรดาบจักรพรรดิที่บินออกมาจากตำหนักมังกรตุ้มในตอนนี้ท้องฟ้าเต็มไปด้วยร่างของศาสตร์ศูนย์ดาบจักรพรรดิมันเกิดจากบทบังแม้กระทั่งท้องฟ้าและดวงอาทิตย์มหาสมุทรนับล้านลี้แรงกระแทกก่อกำเนิดเป็นคลื่นยักษ์ทันใดนั้นเผ่ามังกรรูปร่างมนุษย์ที่มีเกล็ดสีทองก็ก้าวเดินออกมาเมื่อเห็นเผ่ามังกรผู้นี้ทั้งหลงเถิงหลงเมิงและหลงอ้าวต่างก็ลดศีรษะลงคารวะองค์ชายเทียนหลินพวกเขาตกใจมากแม้แต่องค์ชายเทียนหลินผู้ทรงเกียรติก็ยังมาที่ด้วยตนเององค์ชายผู้นี้ไม่ใช่ดาบพระเจ้าแต่เพราะเคยกินหญ้าเปลี่ยนร่างมาก่อนจึงสามารถเปลี่ยนร่างได้ก่อนกำหนดหลงเทียนหลินเป็นมังกรดาบจักรพรรดิเท่านั้นแต่พลังแท้จริงของเขากลับน่ากลัวเป็นอย่างมากเขาเป็นถึงจักรพรรดิเก้าดาราหากไม่ใช่เพราะต้องการเพื่อความแข็งแกร่งจนถึงขีดจำกัดเขาสามารถเข้าสู่ดาบพระเจ้าได้ไปนานแล้วแน่นอนหากเป็นเพียงจักรพรรดิเก้าดาราไม่มีทางที่ได้รับความเคารพจากมังกรดาบพระเจ้าเช่นพวกเขา พวกเขาทั้งสามคนเป็นดาบพระเจ้าที่เลื่อนขั้นมาจากจักรพรรดิเจ็ดดาราตอนนี้พวกเขามีความแข็งแกร่งเหนือกว่าจักรพรรดิเก้าดารามากแต่เหตุผลที่พวกเขาเคารพเทียนหลินมากก็เพราะฐานะของเทียนหลินนั้นเทียนหลินเป็นหลานของพระเจ้าที่แท้จริงและเทียนหลินเองก็ยังพอสันทัดเลือดดับและที่เปรียบในอนาคตเขาต้องแข็งแกร่งเพียงพอที่กลายเป็นพระเจ้าที่แท้จริงได้อย่างแน่นอนอาชญะเผ่ามังกรเช่นนี้ในพวกเขาเลยจะกล้าละเลยพวกท่านทั้งสามไม่ต้องเกรงใจขนาดนั้นหรอกหลังจากนั้นไม่นานกองทัพมังกรก็มาถึงแล้วภายในกองทัพนี้ประกอบไปด้วยจักรพรรดิเก้าดาราถึง5คนจักรพรรดิดารา30กว่าคนและจักรพรรดิ6ดาราหรือ7ดาราอีกนับพันกว่าคนแน่นอนว่าแม้จะมีผู้แข็งแกร่งระดับจักรพรรดิอยู่ที่นี่มากมายแต่ในกองกำลังนี้กลับมีเผ่ามังกรสายเลือดบริสุทธิ์อยู่เพียงเล็กน้อยเท่านั้น ส่วนใหญ่เป็นสัตว์สูญจักรพรรดิที่มีสายเลือดของพวกมันอยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของเผ่ามังกรสายเลือดบริสุทธิ์เป็นธรรมดาที่พวกมันจะเชื่อฟังคำสั่งของเผ่ามังกรสายเลือดบริสุทธิ์และมีจักรพรรดิที่แข็งแกร่งจำนวนมากที่เชื่อฟังคำสั่งของเทียนหลินท่านทั้งสามสถานการณ์ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างหลงอ้าวรีบบอกข้อมูลทั้งหมดที่เขารู้ออกมาทันทีหลังจากฟังจบสีหน้าของเทียนหลินก็เปลี่ยนไปน่าสนใจดูเหมือนว่าดาวเคราะห์ดวงนี้จะเป็นดาวเคราะห์ที่ไม่ธรรมดาจริงๆบางทีมันจะมีโอกาสที่ช่วยให้เราแข็งแกร่งขึ้นอีกครั้งใช่แล้วเขามาที่นี่เพื่อมองหาโอกาสบนดาวเคราะห์มังกรของเขามันเป็นเรื่องยากสำหรับเขาที่จะก้าวเข้าสู่ขอบเขตที่ระดับสูงกว่านี้ในระดับจักรพรรดิเขาต้องการที่จะก้าวจากระดับจักรพรรดิเก้าดาราเข้าสู่ระดับใหม่แต่ขั้นตอนนี้ยากเกินไปแม้ว่าปู่ของเขาจะเป็นระดับพระเจ้าแท้จริงก็ไม่สามารถช่วยอะไรเขาได้ดังนั้นเขาจึงต้องลองเสี่ยงโชคในสถานที่อื่นครั้งแล้วครั้งเล่าและท้ายที่สุดเขาก็ยินเรื่องราวของโลกหากเขามายังโลกบางทีเขาอาจจะพบเจอวาสนาที่ยิ่งใหญ่ที่จะทำให้เขาก้าวเหนือกว่าระดับจักรพรรดิเก้าดาราได้แต่หากไม่พบก็ไม่เป็นไรเขายังสามารถช่วยให้เผ่ามังกรได้รับประโยชน์องค์ชายเทียนหลินข้าควรจะทำอย่างไรต่อไปกำราบสาสูรบนดาวเคราะห์ดวงนี้ก่อนแม้ว่าพลังของสาสูรเหล่านั้นจะอ่อนแอแต่ก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องใช้พวกมันกองทัพไม่สามารถจะตั้งที่ตั้งขึ้นโดยจักรพรรดิที่แข็งแกร่งเพียงอย่างเดียวจำเป็นต้องมีระดับศักดิ์สิทธิ์ระดับราชาหรือแม้กระทั่งสาสูรชั้นยอดรวบรวมสาสูรทั้งหมดมาหากเสียงพวกเราไม่ดังพอไม่มีทางทำให้มนุษย์ยอมรับข้อเสนอของเราได้ขอรับข้าทำตามคำสั่งองค์ชายเราจะลงมือกำราบสาสูรทันทีไม่นานระดับจักรพรรดิที่แข็งแกร่งก็ออกไปกำราบสาสูรนับไม่ถ้วนระดับจักรพรรดิเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นจักรพรรดิของราบนดาวเคราะห์ดวงนี้สามารถพูดได้เลยว่าพวกมันคือเจ้าสาสูรมีเจ้าสาสูรนับพันตนนี่เป็นพลังที่น่ากลัวเป็นอย่างมากในเวลาอันสั้นสาสูรจำนวนนับไม่ถ้วนถูกเผ่ามังกรกำราบ5 ล้าน 10 ล้านสาสูรนับร้อยล้านตัวมารวมตัวกันเกิดเป็นกองทัพที่น่าสะพรึงกลัวแม้จะต้องกำราบสาสูรจำนวนมากขนาดนี้แต่เผ่าพันธุ์มังกรก็ใช้เวลาเพียงครึ่งเดือนเท่านั้นครึ่งเดือนต่อมาดินเทียนระดับพระเจ้าทั้ง3คนและระดับจักรพรรดิคนอื่นนำกองทัพสาสูรจำนวนมหาศาลมุ่งหน้าไปยังแยกมิติระหว่างทางผู้ยุทธศักดิ์สิทธิ์เดินออกค้นหาสาสูรมาเป็นเวลานานแต่เขาก็พบสาสูรที่ทรงพลังแม้แต่ตัวเดียวทำให้เขารู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมากแปลกมากพวกสาสูรหายไปไหนกันหมดเป็นไปได้ไหมว่าพวกมันจะหลบหนีออกจากที่นี่ไปแล้วทันใดนั้นเขาก็รู้สึกถึงการสั่นสะเทือนเล็กน้อยจากพื้นดินจากนั้นเขาก็หันมองออกไประยะไกลไม่นานเขาก็ต้องตะลึงในทันทีในสายตาของเขาบนฟากฟ้าที่ห่างไกลนั้นปรากฏความมืดมิดที่บดบังท้องฟ้าสาสูรจำนวนมหาศาลกำลังแห่กันมาฝูงสาสูรด้วยความหวาดกลัวเขาจึงรีบกลับไปที่ฐานทัพชั่วคราวจงหายทันทีส่วนทางด้านของกองทัพสาสูรเหล่าผู้แข็งแกร่งระดับพระเจ้าค้นพบตัวตนผู้ยุทธศักดิ์สิทธิ์แล้วแต่พวกเขาก็ไม่ลงมือทำอะไร พวกเขาปล่อยผู้ฝึกยุทธคนนี้ไป เพียงเพราะว่าเพื่อให้มนุษย์กระจายข่าวของพวกเขา พวกเขามีเป้าหมายที่ดึงดูดความสนใจของมนุษย์ณฐานทัพชั่วคราวฐานทัพจงไหผู้ฝึกยุทธระดับ10คนดังกล่าวกลับมาถึงและตะโกนออกไปทันที แย่แล้วฝูงสัตว์อสูรกำลังมุ่งหน้ามาทางนี้ และยังมีสัตว์อสูรจักรพรรดิจำนวนมาก รีบหนีเร็วเข้าจักรพรรดิที่เฝ้าฐานนี้อยู่ตระหนักได้ทันทีว่ามีบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้น เพราะก่อนหน้านี้พวกเขาได้รับหน้าที่ตรวจสอบสถานะโลกสัตว์อสูรและได้รับคำเตือนว่าหากเจอสถานการณ์ผิดปกติให้รีบอพยพทันทีไม่จำเป็นต้องอยู่ต่อ ถอยเร็วเข้าระดับจักรพรรดิตะโกนขึ้น ผู้ฝึกยุทธทั้งหมดบินผ่านรอยแยกกลับไปยังโลก ฐานชั่วคราวก็กลายเป็นฐานที่ว่างเปล่าไร้ซึ่งผู้คน และข่าวนี้ก็ถูกส่งมาถึงหูเย่เทียน ณ ฐานจงไห่ หลังจากเย่เทียนยินข่าวเขาขมวดคิ้วทันที กองทัพสัตว์อสูรจำนวนมากดูเหมือนว่าเผ่ามังกรจะลงมือแล้ว อาศัยเพียงแค่ผู้ฝึกยุทธฐานทัพจงไห่ไม่สามารถต้านทานพวกมันได้อย่างแน่นอน ดังนั้นเขาจึงต้องเข้าไปโลกเซียนแบบพี จากนั้นก็ใช้เครื่องส่งสัญญาณ แจ้งเรื่องนี้แก่จักรพรรดิโพธิสัตว์ ครั้งก่อนจักรพรรดิโพธิสัตว์ได้ทิ้งช่องทางติดต่อไว้ เย่เทียนจึงสามารถติดต่อเขาได้ทันทีโดยไม่ต้องผ่านจักรพรรดิดาบหัก หลังจากนั้นไม่นานจักรพรรดิโพธิสัตว์ก็ใช้แหวนเซียนใบพี teleport มายังฐานทัพจงไห่ และครั้งนี้ไม่ได้มีเพียงจักรพรรดิโพธิสัตว์เท่านั้นที่มา แต่จักรพรรดิที่แข็งแกร่งของกำลังภายนอกก็มาด้วยเช่นกัน จริงๆ แล้วหลายกองกำลังได้แอบส่งผู้ฝึกยุทธหลายคนมาเฝ้าอยู่ที่นี่ ดังนั้นพวกเขาจึงได้รับข่าวนี้อย่างรวดเร็ว พวกเขาทราบข่าวช้ากว่าเย่เทียนเล็กน้อยเท่านั้น ตุ้มเมื่อดับจักรพรรดิจากกำลังภายนอกมาถึง เย่เทียนก็จะพบจักรพรรดิดารามากมาย จักรพรรดิเหล่านี้รีบมุ่งหน้าไปยังรอยแยกมิติระดับ5ดาว และได้ทิ้งแท่นค่ายกลไว้เบื้องหลัง พวกเขาสร้างค่ายกลขนาดใหญ่ที่น่าอัศจรรย์ซึ่งครอบคลุมพื้นที่หลายแสนลี้ ผู้ฝึกยุทธจากทัพจงไห่ก็ถอยออกมาจนหมด นี่ไม่ใช่เรื่องที่พวกเขาจะสามารถเข้าร่วมได้ มันเป็นสนามรบของจักรพรรดิที่แข็งแกร่งเท่านั้นจักรพรรดิเย่เทียนนี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นจักรพรรดิของสงครามบินมาหาเย่เทียนได้ถามอย่างงงงไม่เพียงแค่จักรพรรดิของสงครามเท่านั้นจักรพรรดิคนอื่นในทัพจงไห่ก็สับสนเช่นกันระดับจักรพรรดิที่มาถึงก่อนหน้านี้เห็นได้ชัดว่าไม่ใช่จักรพรรดิของทัพจงไห่แต่เย่เทียนกลับบอกให้พวกเขาหยุดการกระทำและเลิกสนใจเกี่ยวกับจักรพรรดิเหล่านั้น อีกทั้งระดับจักรพรรดิเหล่านั้นยังมีความแข็งแกร่งที่เหนือกว่าพวกเขา แต่ละคนล้วนแล้วแต่ทำลายขีดจำกัดร่างกายเกิน10 ครั้ง ระดับจักรพรรดิเช่นนี้แน่นอนว่าแข็งแกร่งอย่างแท้จริงจักรพรรดิของสงครามรู้ดีว่าตัวเขานั้นไม่ใช่คู่ต่อสู้ของจักรพรรดิเหล่านั้น หากต้องเผชิญหน้ากันเขาจะถูกสังหารในพริบตา เย่เทียนมองไปที่ชายแก่ที่กำลังทำตัวเหมือนกลุ่มเด็กอยากรู้อยากเห็น เบื้องหลังผู้ฝึกยุทธระดับจักรพรรดิเหล่านั้นค่อนข้างลึกลับ ผมสามารถบอกพวกคุณได้เพียงว่าแม้แต่ทัพเทียนฝูก็ยังไม่กล้าที่จะรุกรานพวกเขา แต่พวกคุณสามารถมั่นใจได้ว่าพวกเขาไม่ได้มาเพื่อสร้างปัญหาให้แก่เรา แต่เพื่อต้อนรับการมาถึงของเผ่ามังกรอาจจะพูดได้ว่าพวกเขาไปนี่เพื่อหยุดการต่อสู้เผ่ามังกรเหรอจักรพรรดิของสงครามยิ่งสงสัยมากขึ้น และท่ามกลางจักรพรรดิทั้งหมดมีเพียงจักรพรรดิกูหลงเท่านั้นที่เข้าใจ เพราะจักรพรรดิกูหลงเคยเห็นเผ่ามังกรกับตาตนเอง เขาถูกสะกดจิตโดยยอดฝีมือแด่พระเจ้าของเผ่ามังกรจักรพรรดิหมื่นสวรรค์หรือว่าเผ่ามังกรจะบุกโลกของเราจักรพรรดิกูหลงถามอย่างระมัดระวัง ไม่รู้สิ แต่เผ่ามังกรต้องมีผู้แข็งแกร่งมากมายอย่างแน่นอน ฝูงสัตว์อสูรในโลกสัตว์อสูรน่าจะถูกดึงดูดด้วยเผ่ามังกร เตรียมตัวให้พร้อมที่จะอพยพได้ทุกเมื่อ หากเกิดการต่อสู้ขึ้นจริงระดับจักรพรรดิอย่างพวกคุณก็ต้องพยายามพาคนธรรมดาอพยพให้เร็วที่สุด ระดับปรมาจารย์ขึ้นไปสามารถใช้เทพกลเคลื่อนย้ายได้ แต่คนธรรมดาไม่สามารถทำได้ อีกอย่างจำนวนคนธรรมดาหรือผู้ฝึกยุทธที่มีระดับการเพาะที่ต่ำก็มีมากเกินไป ถึงแม้ว่าพวกเขาจะสามารถใช้อุปกรณ์เคลื่อนย้ายได้ แต่ราคามันก็แพงเกินไป ฐานจงไห่ไม่ได้มีทรัพยากรมากมายขนาดนั้น อย่างไรก็ตามหากระดับจักรพรรดิลงมือก็สามารถพาคนเหล่านี้บินออกไปอย่างง่ายดาย ดังนั้นการอพยพคนของทัพจงไห่นั้นไม่ใช่เรื่องยาก ด้วยเหตุนี้เย่เทียนจึงไม่แจ้งให้ผู้คนในทัพจงไห่ทราบล่วงหน้า เพื่อหลีกเลี่ยงความสับสนวุ่นวายจักรพรรดิเป็นสวรรค์นี่เกิดอะไรขึ้นทำไมฉันยิ่งฟังยิ่งสับสนจักรพรรดิของสงครามขมวดคิ้วได้มองไปที่จักรพรรดิกูหลงจักรพรรดิกูหลงนายรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างไหมจักรพรรดิกูหลงมองที่เย่เทียนราวกับว่าเขากำลังถามเย่เทียนว่าควรพูดดีหรือไม่จักรพรรดิกูหลงพูดไปเถอะบอกในสิ่งที่คุณรู้เมื่อรับคำอนุญาตจากเย่เทียนจักรพรรดิกูหลงก็รีบบอกสิ่งที่เขารู้ในเวลานี้จักรพรรดิคนอื่นก็เข้าใจแล้วว่าเผ่ามังกรกำลังจับตามองโลกอยู่พวกมันต้องการยึดครองโลกแม้กระทั่งส่งโลกดาวพระเจ้าของเผ่ามังกรมาเมื่อนึกถึงตัวตนของเผ่ามังกรดาวพระเจ้ารวมไปถึงมังกรที่พลังต่อสู้ระดับ6ดาราพวกเขารู้สึกหนาวสั่นและนั่นเป็นเพียงกำลังแรกของเผ่ามังกรเท่านั้นตอนนี้คงจะมีมังกรเป็นกองทัพเมื่อนึกถึงฉากต่อสู้ของกองทัพสัตว์อสูรที่นำโดยเผ่ามังกรดับพระเจ้าแม้พวกเขาจะไม่เห็นกับตาแต่เพียงแค่คิดก็ทำให้พวกเขาสั่นสะท้านไปทั้งตัวจักรพรรดิกูหลงแล้วนายรู้หรือไม่ว่าจักรพรรดิพวกนั้นเป็นใครฉันก็ไม่รู้จักรพรรดิของสงครามมองที่เย่เทียนได้เห็นว่าเย่เทียนไม่ได้พูดอะไรออกมาเขาจึงไม่กล้าถามอะไรอีกเห็นได้ชัดว่าตัวตนของคนกลุ่มนั้นลึกลับเป็นอย่างมากไม่มีใครรู้จักแม้แต่ระดับจักรพรรดิทั่วไปความแข็งแกร่งของฉันยังไม่เพียงพอถ้าฉันมีพลังเทียบเท่ากับจักรพรรดิหมื่นสวรรค์ฉันคงจะมีคุณสมบัติที่รู้ความลับเหล่านี้ที่รอยแยกมิติผู้ฝึกยุทธของทัพจงไห่ได้อพยพออกไปหมดนานแล้วเหลือเพียงแค่กองกำลังภายนอกเท่านั้นหนึ่งในจักรพรรดิได้เข้าสู่โลกอสูรและได้ใช้สมบัติบางอย่างเพื่อสังเกตสถานการณ์ระยะไกลภาพที่อยู่ไกลออกไปปรากฏขึ้นสัตว์อสูรหลายร้อยล้านตัวปกคลุมพื้นแผ่นดินและมีมังกรดาบพระเจ้าอย่าง3ตนที่คอยคุ้มกันเทียนหลิงบนท้องฟ้ามีมังกรดาบจักรพรรดิจำนวนมากคำรามอยู่กลางอากาศแรงกดดันอันน่าหวาดผวาแผ่กระจายออกมานอกจากมังกรสายเลือดบริสุทธิ์แล้วยังมีสัตว์อสูรที่มีสายเลือดแห่งมังกรจักรพรรดิและสัตว์อสูรระดับจักรพรรดิที่ทรงพลังมากมายเมื่อเห็นสัตว์อสูรจักรพรรดิจำนวนมากการแสดงออกของเหล่าผู้ฝึกยุทธระดับจักรพรรดิก็เปลี่ยนไปจักรพรรดิดาบดาราครั้งนี้อีกฝ่ายเตรียมการมาอย่างดีอาศัยกองกำลังของเราเพียงเท่านี้ไม่มีทางจะต้านทานพวกเขาได้จักรพรรดิโพธิสัตว์กล่าวกับชายหนุ่มที่ถือกระบี่สีเงินชายหนุ่มถือกระบี่สีเงินคนนี้เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในกองกำลังภายนอกเขาเป็นจักรพรรดิที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาจักรพรรดิแปดดารา ความแข็งแกร่งของเขาเป็นรองแค่จักรพรรดิเก้าดาราเท่านั้นข้าไม่สามารถหยุดพวกมันได้จริงๆอีกทั้งในบรรดากองทัพมังกรเหล่านั้นน่าจะมีจักรพรรดิเก้าดาราอยู่ด้วยข้าแจ้งไปยังยอดฝีมือระดับจักรพรรดิเก้าดาราแล้วอีกไม่นานพวกเขาจะมาถึงเมื่อระดับจักรพรรดิหลายคนได้ยินพวกเขาก็อุทานด้วยความหวาดกลัวหากต้องเผชิญหน้ากับจักรพรรดิเก้าดาราพวกเขาไม่มีทางจะโจมตีคนเหล่านั้นได้แม้แต่ครั้งเดียวจักรพรรดิเก้าดารามีความแข็งพอที่กวาดล้างจักรพรรดิ7-8ดาราได้อย่างง่ายดายผู้ที่สามารถต่อกรจักรพรรดิเก้าดาราได้มีเพียงจักรพรรดิเก้าดาราด้วยกันเท่านั้นต้องมีความแข็งพอกันถึงจะเป็นเขาที่ถูกเรียกว่าเป็นผู้แข็งแกร่งที่สุดในจักรพรรดิแปดดาราแต่เขาก็ไม่สามารถต่อกรจักรพรรดิเก้าดาราได้เมื่อเห็นจักรพรรดิหลายคนหวาดกลัววางใจเถอะเผ่ามังกรไม่ได้อยากทำสงครามไม่อย่างนั้นด้วยความเร็วของพวกเขาพวกเขาคงจะมาถึงที่นี่ตั้งนานแล้วคาดว่าพวกเขาคงตั้งใจที่ทำให้เราตกใจเมื่อได้ยินดังนั้นจักรพรรดิหลายคนก็พยักหน้าถ้าจักรพรรดิเก้าดาราต้องการที่จะโจมตีพวกเขาพวกเขาคงตายไปนานแล้วแต่ตอนนี้กองทัพของเผ่ามังกรกลับเคลื่อนไหวอย่างช้าๆเห็นได้ชัดว่าพวกเขาไม่ตั้งใจโจมตีตุ้มทันใดนั้นความว่างเปล่าก็ถูกสั่นสะเทือนยอดฝีมือระดับจักรพรรดิเก้าดาราออกมาจากโลกเซียนปฐพีคารวะจักรพรรดิเพลิงคารวะจักรพรรดิไร้เงาคารวะจักรพรรดิอาโปสคารวะจักรพรรดิเหมันคารวะจักรพรรดิโบรอสจักรพรรดิกระบี่และจักรพรรดิคนอื่นต่างทำความเคารพไกลออกไปเย่เทียนมองที่จักรพรรดิทั้งเจ็ดที่จู่ๆก็ปรากฏตัวขึ้นและหนักทันทีว่าคนเหล่านั้นไม่ธรรมดาการที่ระดับจักรพรรดิคนอื่นเคารพพวกเขาเช่นนี้คงคาดว่าเป็นจักรพรรดิเก้าดาราการที่จะกลายเป็นจักรพรรดิเก้าดาราได้นั้นยากเย็นแสนเข็ญคุณต้องมีคุณสมบัติและกำลังระดับพระเจ้าพรสวรรค์ด้านอาวุธระดับดาราขึ้นไปรวมไปถึงการไร้ขีดจำกัดของร่างกายถึง15 ครั้งบวกกับครอบครองอาวุธที่ทรงพลังแม้แต่ความเร็วการป้องกันก็ไม่มีข้อบกพร่องถึงจะมีโอกาสที่จะก้าวเข้าสู่จักรพรรดิเก้าดาราได้เช่นเดียวกับจักรพรรดิสงครามทองคำเขามีพรสวรรค์ด้านความเร็วระดับลึกลับพรสวรรค์ด้านหอกลับและพรสวรรค์กายาทองคำระดับสูงสุดและยังทำลายขีดจำกัดร่างกายถึง15 ครั้งแต่พลังต่อสู้ของเขานั้นก็ยังเป็นเพียงจักรพรรดิแปดดาราเท่านั้นสามารถจินตนาการได้ว่าจักรพรรดิเก้าดาราเหล่านั้นต้องมีความสามารถที่ท้าทายสวรรค์อย่างแน่นอนและพรสวรรค์พวกเขาต้องไร้ซึ่งข้อบกพร่องใดๆถึงจะก้าวเข้าสู่จักรพรรดิเก้าดาราได้ถ้าเราเข้าใกล้จักรพรรดิเก้าดาราได้เราก็สามารถต่อสู้พรสวรรค์พวกเขาได้คนเหล่านั้นย่อมมีพรสวรรค์ที่ยอดเยี่ยมอย่างแน่นอนแต่เขาไม่อยากที่จะมีส่วนร่วมในการต่อสู้ครั้งนี้หากเขาเปิดเผยพลังเขาออกมาแล้วก็คงจะมีปัญหาตามมามากมายอย่างไรก็ตามเราจักรพรรดิเก้าดาราเหล่านั้นเราควรจะได้เจออีกครั้งเมื่อถึงตอนนั้นค่อยคัดลอกพรสวรรค์พวกเขาก็ยังไม่สายเรื่องนี้ไม่จำเป็นต้องรีบร้อนไม่นานกองทัพมังกรจากโลกสาสูรก็มาถึงรอยัลมิติระดับ5ดาวแล้วเหล่าจักรพรรดิของสองฝ่ายก็มองหน้ากันราวกับว่าไม่มีอะไรที่มาขวางกั้นสายตาพวกเขาได้ณโลกสาสูรความแข็งแกร่งของมนุษย์ไม่ได้อ่อนแอใครจะอาสาท้าประลองกับจักรพรรดิเก้ารามพวกเขาหลงอ้าวและหลงถึงมองหน้ากันพวกเขาเข้าใจแผนการของเทียนหลินทันทีมันเหมือนกับการต่อสู้ที่นำแม่ทัพไปเผชิญหน้ากันและเมื่อชนะจักรพรรดิเก้าราของมนุษย์ได้ก็เท่ากับว่าลดของกำลังใจเพื่อยึดอำนาจของพวกเขาได้มิฉะนั้นโลกอาจจบลงด้วยการกลายเป็นสนามรบและเมื่อพวกเขาบุกเข้าไปในโลกจะต้องเสียเปรียบอย่างแน่นอนองค์ชายเทียนหลินข้าขออาสา สมาชิกเผ่ามังกรคนหนึ่งกล่าว เทียนหลินมองออกไปและเห็นว่ามังกรแดงซึ่งเป็นหนึ่งในบริวารที่มีระดับการบ่มเพาะระดับจักรพรรดิเก้าดาราหลงชิซือความแกร่งของเจ้านับไม่เร็วเลยในจักรพรรดิเก้าดาราเช่นนั้นเจ้าก็ออกไปต่อสู้กันแล้วกันจำไว้ว่าอย่าให้ทำชื่อเสียงเผ่ามังกรเราตกต่ำขอรับคนชายเทียนหลินตุ้มหลงชิซือพาร่างมังกรข้ามระยะมิติระดับ5ดาวมาถึงโลกทางด้านของโลกเมื่อเผ่ามังกรจักรพรรดิโผล่ออกมาสีหน้าทุกคนก็เปลี่ยนไปพวกเขาต้องการที่จะลงมือแต่ก็ถูกหยุดไว้โดยยอดฝีมือจักรพรรดิเก้าดารามีเผ่ามังกรจักรพรรดิตัวเดียวเท่านั้นที่ผ่านรอยแยกออกมาพวกเขาจึงยังคงไม่ลงมือทันทีมนุษย์ข้ามังกรแดงต้องการคำชี้แนะจากยอดฝีมือจักรพรรดิมนุษย์ข้าสงสัยว่าจักรพรรดิมนุษย์คนไหนจะอาสาเมื่อได้ยินดังนั้นมนุษย์หลายคนจะรู้สึกไม่พอใจเผ่ามังกรจักรพรรดิเพียงตัวเดียวกลับกล้าท้าทายพวกเขาอย่างโจ่งแจ้งแต่พวกเขาก็ไม่สามารถโจมตีหลงชี่ซือได้มิฉะนั้นพวกเขาจะถูกตีหน้าว่าไร้ยางอายเช่นนั้นไม่ได้หมายความว่ามนุษย์นั้นอ่อนแอกว่าหรอกเหรอฉันเองเจ้าพระกระบี่ดาราที่พลังต่อสู้ดาบจักรพรรดิปราขั้นสูงสุดก้าวออกมาจักรพรรดิกระบี่ดาราเองก็ไม่รู้ความแข็งของหลงชีชื่อเช่นกันแต่การจะปล่อยให้จักรพรรดิเก้าดาราลงมือแต่แรกนั้นไม่ดีแน่ดังนั้นจักรพรรดิปราเช่นเขาจึงอาสาที่ออกไปทดสอบก่อนแม้ความแกร่งเขาจะไม่ใช่คู่ต่อสู้จักรพรรดิเก้าดาราแต่เขามั่นใจว่าเขาจะไม่ถูกสังหารในพริบตาอย่างน้อยเขาก็สามารถต้านทานการโจมตีหนึ่งกระบวนท่าหรือสองกระบวนท่าของจักรพรรดิเก้าดาราได้ จักรพรรดิกระบี่ดารางั้นเจ้าไปลองทดสอบดูจักรพรรดิเก้าดาราเห็นพ้องต้องกันจักรพรรดิคนหนึ่งถอยออกไปและเปิดใช้งานค่ายกลมิติขนาดใหญ่สร้างมิติขยายออกไปกินพื้นที่ขนาดใหญ่เพื่อสร้างสนามรบที่ยอดเยี่ยมข้าจักรพรรดิกระบี่ดาราข้าหลงชิชือจากนั้นหนึ่งมนุษย์หนึ่งมังกรก็ประกาศตัวตนของตนการประลองจึงเริ่มต้นขึ้นตุ้มตุ้มหลงชิชือใช้งานทักษะกรงเล็บของมันและปลดปล่อยพลังงานจากพัดเก้าดาราออกมากรงเล็บนี้ราวกับว่าสามารถคว้าจับดวงดาวได้ความรุนแรงของมันน่าหวาดกลัวถึงที่สุดแย่แล้วมันเป็นจักรพรรดิเก้าดาราจักรพรรดิกระบี่ดาราตกใจจนหน้าซีดเผือกนอกจากนี้เขายังสามารถบอกได้ว่าอีกฝ่ายไม่ใช่จักรพรรดิเก้าดาราทั่วไปแต่เป็นจักรพรรดิเก้าดาราที่แข็งแกร่งมากเมื่อต้องเผชิญหน้ากับจักรพรรดิเก้าดาราที่แข็งแกร่งเช่นนี้แม้แต่กระบวนท่าเดียวเขาก็ไม่สามารถต้านทานได้ปานกระบี่ดาราคุ้มกายพรสวรรค์ด้านการป้องกันลึกลับเกาะดาราวิชาลับกระบี่ซ่อนเร้นจักรพรรดิกระบี่ดาราได้ใช้วิชาของสำนักออกมาและถอยร่นออกไปอย่างรวดเร็วตุ้มกรงเล็บของหลงชิชือพุ่งชนกับปานกระบี่และพรสวรรค์ด้านการป้องกันลึกลับของจักรพรรดิกระบี่ดาราจากนั้นก็ทำลายอาวุธของจักรพรรดิกระบี่ดาราพุ่งตรงไปยังเกาะดาราโชคดีในช่วงเวลาสำคัญทักษะลับของจักรพรรดิกระบี่ดาราก็ได้ผลร่างกายของเขากลายเป็นลำแสงแห่งกระบี่กระจายออกไปหลบการโจมตีได้จากนั้นในระยะไกลร่างของจักรพรรดิกระบี่ก็ปรากฏขึ้นในเวลานี้ใบหน้าของเขาซีดเผือกทั่วทั้งร่างเต็มไปด้วยบาดแผลแต่อย่างน้อยเขาก็สามารถรักษาชีวิตรอดจากการโจมตีจักรพรรดิการาได้หากเป็นจักรพรรดิแปราคนอื่นโดนการโจมตีที่รุนแรงเช่นนี้แน่นอนพวกเขาคงถูกฆ่าทันทีแม้แต่จักรพรรดิการาทั่วไปก็อาจจะถูกสังหารก็เป็นไปได้ไกลออกไปจักรพรรดิของสงครามและคนอื่นกำลังเฝ้าดูการต่อสู้อยู่ทันทีที่พวกเขาสัมผัสได้ถึงการโจมตีนี้ร่างพวกเขาก็สั่นสะท้านพลังนั้นราวกับว่าสามารถสังหารเขาได้นับครั้งไม่ถ้วนแม้แต่เศษเสี้ยวของพลังก็สามารถฆ่าเขาได้ นั่นมันพลังระดับไหนกันทำไมถึงน่ากลัวถึงเพียงนี้ นั่นคือพลังระดับจักรพรรดิเก้าดาราจักรพรรดิกระบี่ดาราคนนั้นเป็นจักรพรรดิแปดดาราและยังเป็นหนึ่งในจักรพรรดิแปดดาราที่น่าหวาดกลัวมากแต่ถึงอย่างไรเขาก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของจักรพรรดิเก้าดาราจักรพรรดิแปดดาราจักรพรรดิเก้าดาราเหรอที่ฐานจงไห่มีผู้ยุทธจักรพรรดิอยู่มากมายแต่พวกเขาส่วนใหญ่ก็เป็นจักรพรรดิหนึ่งดาราเท่านั้นความแข็งแกร่งจักรพรรดิแปดดารานั้นห่างชั้นจากพวกเขามากในขณะที่จักรพรรดิคนอื่นกำลังตื่นตะลึงเย่เทียนก็จินตนาการถึงวิธีการป้องกันโจมตีของหลงจื้อชือด้วยการป้องกันของเราไม่มีทางจะสามารถป้องกันโจมตีนี้ได้แต่ด้วยพรสวรรค์ด้านมิติและเวลาแน่นอนว่าเราสามารถหลบมันได้ตามการคาดเดาของเขาถ้าเขาต่อสู้กับจักรพรรดิเก้าดาราแน่นอนว่าเขาไม่มีพลังมากพอทำได้เพียงแค่หลบหนีเท่านั้นถึงแม้ว่าจักรพรรดิเก้าดาราจะใช้การโจมตีวงกว้างเขาก็สามารถหลบหนีไปได้เย่เทียนแพ้ตายรักษาชีวิตอยู่มากมายแม้แต่จักรพรรดิเก้าดาราก็ยากที่จะฆ่าเขาเมื่อคิดได้เช่นนี้เขาก็ไม่รู้สึกหวาดกลัวจักรพรรดิเก้าดาราอีกเลยแน่นอนว่าเขาคำนวณจากการโจมตีของหลงชิชือแต่หากเขาต้องเผชิญหน้ากับจักรพรรดิเก้าดาราที่แข็งแกร่งกว่าหลงชิชือความเป็นไปได้นี้ก็จะเปลี่ยนไปสรุปแล้วเมื่อเจอกับจักรพรรดิเก้าดาราเขาจะไม่บุ่มบามออกไปสู้ทั้งที่รู้ว่าสู้ไม่ได้อย่างแรกที่เขาจะทำก็คือการหลบหนีหลงชิชือเจ้าเป็นจักรพรรดิเก้าดาราทำไมเจ้าถึงรังแกจักรพรรดิแปดดาราล่ะจักรพรรดิไร้เงาซึ่งเป็นหนึ่งจักรพรรดิเก้าดาราของฝ่ายมนุษย์กล่าวออกมาเมื่อได้ยินดังนั้นหลงชิชือก็กล่าวประชดข้าคิดว่ามนุษย์ผู้นั้นเป็นจักรพรรดิเก้าดาราซะอีกที่แท้ก็เป็นเพียงจักรพรรดิแปดดาราอย่างนี้นี่เองต้องขอโทษด้วยข้าลงมือหนักไปเล็กน้อยแต่พวกเจ้าไม่ควรส่งจักรพรรดิที่อ่อนแอเช่นนี้ออกมาเจ้าจักรพรรดิกระบี่ดาราโกรธมากเขาเป็นจักรพรรดิที่มีความแข็งแกร่งแบบแนวหน้าของจักรพรรดิแปดดาราแต่ตอนนี้ถูกกับหลงชิชือกล่าวว่าเป็นจักรพรรดิที่อ่อนแอจักรพรรดิไร้เงากล่าวอย่างเย็นชาพูดมากไปก็ไร้ประโยชน์ในเมื่อเจ้าเป็นจักรพรรดิเก้าดาราข้าจักรพรรดิเงาก็เป็นจักรพรรดิเก้าดาราเช่นกันเช่นนั้นเรามาลองกันดีหรือไม่ตกลงเมื่อเผชิญหน้าจักรพรรดิเงาใบหน้าหลงชิชือเปลี่ยนเป็นจริงจังเล็กน้อยเขาไม่รู้ว่าจักรพรรดิเงานั้นแข็งแกร่งแค่ไหนดังนั้นเขาจึงใช้พลังงานทั้งหมดออกมาวินาทีต่อมาจักรพรรดิทั้งสองก็ปะทะกันพวกเขาต่อสู้กันนับไม่ถ้วนผลกระทบจากการโจมตีพวกเขาแทบจะทำลายมิตินี้ไปหลังจากนั้นไม่นานค่ายกลมิติปิดแยกก็ถูกทำลายพวกเขาขึ้นไปปะทะบนท้องฟ้าการต่อสู้ทั้งสองเกิดทำให้ท้องฟ้าแตกออกเป็นเสี่ยงๆหมู่มวลเมฆนับล้านลี้โดนแรงปะทะที่ทรงพลังตุ้มบนท้องฟ้าในตอนนี้ราวกับมีดวงอาทิตย์สองดวงกำลังพุ่งชนกันอย่างต่อเนื่องเสียงดังสนั่นหวั่นไหวออกไปนับล้านลี้น่านทัพจงไห่มนุษย์มากมายแงนมองขึ้นบนท้องฟ้าและต่างสงสัยว่าดวงอาทิตย์สองดวงที่กำลังปะทะกันนั้นคืออะไรน่าเสียดายที่ไม่มีใครตอบพวกเขาได้ทันใดนั้นท้องฟ้าก็มืดลงและแสงแดดทั้งหมดก็ถูกบดบังจักรพรรดิคนหนึ่งอุทานออกมานั่นคือพรสวรรค์ไร้แสงของจักรพรรดิเงามันสามารถปิดกั้นประสาทสัมผัสทั้งหมดของศัตรูได้รวมไปถึงจิตสำนึกลดสถานะของศัตรูลงระดับหนึ่ง ทันทีท้องฟ้าไร้แสง ทั้งแสงและฉากการต่อสู้ถูกบดบังไม่มีใครรู้ว่าที่แห่งนั้นเกิดอะไรขึ้น เย่เทียนเปิดใช้งานพรสวรรค์เนตรแห่งความเข้าใจ ทันใดนั้นภาพการต่อสู้จากพัดการาก็ปรากฏขึ้นอย่างชัดเจน ผ่านไปเพียงไม่นานร่างของหลงชิชือถูกโจมตีด้วยฝ่ามือจากพัดไร้เงา เกล็ดมังกรจำนวนมากแตกกระจายพร้อมกับร่างของหลงชิชือที่ร่วงลงตรงสู่พื้น แต่ในขณะที่หลงชิชือถูกโจมตีจักรพรรดิไร้เงาก็ถูกทักษะกรงเล็บของหลงชิชือกระแทกเข้าที่หน้าอกเช่นกัน ส่งผลให้จักรพรรดิไร้เงากระเด็นออกไประยะไกลหนึ่งมนุษย์หนึ่งมังกรแต่รับความเสียหาย ในขณะที่หลงชิชือจักรพรรดิเงากำลังจะพุ่งออกไปปะทะกันต่อ เสียงหนึ่งก็พลันดังขึ้น รอบนี้ถือว่าเสมอกันดีไหม ตุ้ม ตุ้มหลงเทียนดินกระชากมิติออกมา องค์ชายเทียนดินดินชิชือรู้สึกผิดหวังเล็กน้อยและก้มหัวลง เจ้าทำได้ดีแล้ว กลับไปพักผ่อนเถอะหลงเทียนดินไม่ได้ตำหนิหลงชิชือ เขาดูออกว่าหลงชิชือนั้นพยายามสุดความสามารถแล้ว แต่ความแข็งแกร่งของจักรพรรดิไร้เงานั้นไม่ได้ไปกว่าหลงชิชือ ดังนั้นเขาจึงไม่สามารถตำหนิหลงชิชือได้ เจ้าเป็นใครจักรพรรดิอาโปสซึ่งเป็นจักรพรรดิกาลาเอ่ยถาม ข้าขอแนะนำตัวก่อน หลานของพระเจ้าแท้จริงหลงเทียนดินแห่งเผ่ามังกร หลานชายของพระเจ้าแท้จริง เหล่าจักรพรรดิจากกองกำลังภายนอกต่างตกตะลึง แม้จักรพรรดิของโลกจะไม่รู้จักพระเจ้าแท้จริง แต่เป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะไม่รู้ว่าพระเจ้าแท้จริงนั้นเป็นระดับที่เหนือกว่าระดับพระเจ้า ความแข็งแกร่งของตนเหล่านั้นน่าหวาดกลัวถึงขีดสุดเผ่ามังกรที่สามารถฝึกฝนไปถึงระดับพระเจ้าแท้จริงได้นั้นช่างน่ากลัวยิ่งนักเผ่ามังกรระดับพระเจ้าแท้จริงต้องเป็นหนึ่งในระดับสูงของเผ่ามังกรอย่างแน่นอน หากระดับพระเจ้าแท้จริงเดินทางมาโลกด้วยตนเองแน่นอนว่าคนเหล่านั้นมีอำนาจมากพอที่จะสามารถทำลายดาวเคราะห์ชั้นสูงได้ การที่หลานชายของพระเจ้าแท้จริงเดินทางมาโลกด้วยตนเองจะไม่ทำให้พวกเขากังวลได้อย่างไรเอาละครับจบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ 278ถึง280 นะครับผมไว้มาต่อกันตอนหน้าดีกว่านะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยในที่นี้ด้วยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์ สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวเดียวกับเราได้นะครับผมครับ